น็อตยาวๆ 5 นิ้วเราขันได้จนจมแบบนี้เลยครับน็อตล้อรถยนต์ก็ถอดออกได้แบบง่ายๆ เจาะไม้หนา 3 นิ้วได้สบาย จะเจาะเหล็กก็ได้ เจาะปูนก็พอไหว จริงๆ แล้วนี่คือบล็อกไฟฟ้าไร้สายที่ทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด กับ SENIX รุ่น PDW X2 M2 EU บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่มาพร้อมกับแรงบิดถึง 330 นิวตันเมตร และตัวนี้สามารถปรับความแรงในการขันเข้าได้ถึง 4 ระดับ จะงานเล็ก งานใหญ่ ปรับความแรงได้ตามต้องการเลยครับ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาที และสามารถควบคุมรอบได้ตามน้ำหนักของนิ้วมือเลยครับสลับมาที่โหมดการขันออก 495 นิวตันเมตร มีโหมด auto stop ไว้ป้องกันน็อตตก พอเราคลายน็อตออกปุ๊บเนี่ยก็จะหยุดเองภายใน 1 วินาที ถึงแม้ว่าเราจะกดค้างเอาไว้นะครับ ตัวเครื่องก็จะเบรกให้อัตโนมัติ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถกดปิดได้ ก็จะเป็นการหมุนแบบปกติ เราสามารถควบคุมความเร็วได้ตามแรงกดของนิ้วมือเหมือนเดิมเลยครับ ปุ่มตรงกลางเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ สามารถเลือกความสว่างได้ทั้งหมดถึง 3 ระดับ จะเปิดจะปิดเลือกได้ตามใจเลยครับ การต่อลูกบล็อกจะเป็นขนาด1ส่วน2นิ้ว หรือว่า4หุน เป็นไซส์ที่เราใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้วครับ ส่วนปลายจะมียางกันกระแทกมาให้นะครับ แล้วก็ชุดหัวเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นการหล่อขึ้นรูป แต่ว่าเขาจะมีเคสพลาสติกใสๆกันรอยกันกระแทกมาให้ครับ ที่มือจับเนี่ยจะมียางกันลื่นหุ้มเอาไว้ให้ทั้งหมดเลยครับ ด้านข้างกับด้านหลังจะมียางกันกระแทกมาให้นะครับ และจะได้เป็นแบบ brushless motor ไร้แปรงถ่าน ความแรงเนี่ยไม่มีตก อายุการใช้งานที่นานขึ้นด้วยครับ จะเอาไปเจาะปูน เจาะเหล็ก เจาะไม้ หรือซ่อมรถ แรงบิดเหลือๆ ลุยได้ทุกงานเลยครับ และอุปกรณ์ในชุดที่เราจะได้เนี่ยก็จะมีตัวเครื่องที่แขวนเกี่ยวกับเข็มขัด แท่นชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์ 1 ก้อน ตัวนี้เราสามารถเช็คพลังงานแบตเตอรี่คงเหลือได้นะครับ และได้เป็นแบตเตอรี่รุ่น X2 Series ซึ่งเราสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องมือช่างไร้สายของทั้งแบรนด์ SENIX ที่เป็นตระกูล X2 Series ได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน ใบรับประกันสินค้าที่สำคัญเนี่ยมีบริการหลังการขาย มีศูนย์ไทยให้บริการรับประกันนานถึง 2 ปีเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายช่างสายงาน DIY ตัวนี้เป็นเครื่องมืออีกหนึ่งตัวควรจะมีติดบ้านเอาไว้จริงๆครับ รับรองว่าได้ใช้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ SENIX เขาจะเป็นสินค้า Exclusive by Global House หาซื้อได้ที่ Global House ทุกสาขาเลยครับ หรือว่าจะไปดูสินค้าตัวจริง ทดลองใช้งานกันก่อนก็ได้ครับ SENIX UNSTOPPABLEPOWER สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ